Skin Thailand นะครับ ได้แคปภาพน่ารัก
โอ้
อืม
น่ารักเอาไว้ นี่
อืม
ท่านหนึ่ง ยุง
ระหว่างนี้อยากจะเปลี่ยนพ็อปเพิ่มพ็อปอะไรได้เลยนะฮะ
อันนี้เหรอ
จะใส่อะไร
อันอุ๊ย
เฮ้ยนี่ก็น่ารักเพิ่งเห็น
อันนี้เหรอ
นะฮะ
ดิไนโนเสาร์อะ
อืม
นี่นี่
อันนี้ด้วย
เรียกว่ามีอะไรใส่หมดนะฮะ
อุ้ย อุ๊ยมันสุก
นี่คุณเป็นไฮโซแต่เมื่อไหร่ครับเนี่ย นี่คุณเป็นคนหัวสูงแต่เมื่อไหร่ครับเนี่ย คุณซี ตอนนี้ถ้าคุณไม่รู้ว่าสภาพเป็นยังไงนะฮะดูนี่ฮะ นี่ฮะ
เดี๋ยวดูในนี้
นี่ฮะนี่เขาแพนให้คุณดูเลยนะฮะนี่
นี่ติดกำลังจะติดหมวก กำลังจะติดหมวก โอ้ยนี่ไงน่ารักออกน่ารักจะตาย
เหมือนไอศครีมอยู่เหมือนกันนะฮะ
น่ารักนะครับเอาล่ะ
น่ารัก
ต่อไปฮะเราจะเข้าสู่เกม
ครับ